ดูในบัวเรานั่นเอง
มากันต่อเลยนะครับ ต่อจากเมื่อกี้ไปกินข้าวมาครับ แม่เรียกไปกินข้าวเดี๋ยวเร
เมื่อกี้จากที่เราไปขี้มานะครับ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
าก็ สร้างบ้านต่อ
เราก็จะไปขี้ต่อนะครับเราจะขี้อยู่เมื่อกี้นะครับ โอ้โหตั้งแต่เราเดินมาเฮ้ยต้นไม้ ต้นไม้เธออยู่ที่ไหนใคร เก็บต้นเลย
อ๋อ โอ้ไม่ได้นับวะ จะบ้าตาย
เฮ้ยแกะขาว
5 6 7 8
สไปเดอร์แมน
9 10ไม่ใช่ เป็นไรมากไหมครับ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เป็นไรมากไหมครับน้องช็อป
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนี่ เชียร์เชียร์เชียร์สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เอ้ยจะรอดไหมเนี่ยจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ย มันมาแล้วนะเนี่ยมันอยู่หน้าบ้านเราเองนะเนี่ย
ชับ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 เราต้องรีบสร้างแล้วมันใกล้แล้ว
เอาแบงไม้มาดิ
กับ เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็น
เร็วๆ
เอามาเร่งยอม
พี่ครับ
ไอ้นั่นไง เฮ้ย
พี่เซฟ
แล้วทำไมมันต้องตามพี่ด้วยไอ้ช่วยด้วย
พี่เซฟ ช่วย
โอ้ย
ไปซะไอ้แมงมุมบ้า
เฮ้ย แล้วทำไมมันต้องตามแต่พี่วะ
ไม่ตามพี่วะ
พี่ก็เข้าใจ พี่ไม่เข้าใจ
ไปซะไปซะ
พี่ไอ้
ตัวอะไรวะเป็ดเนี่ยพี่เซฟเป็ดเป็ดปอแอปอเป็ดเอ้ย
กินเนื้อต้องกิน Enderman
Enderman
อ๋อกินเนื้อวัวกันทั้งชีวิตแล้วกันอ๋อเกือบตาย
เราไม่มีเนื้อกินนะ พี่เซฟขอเนื้อหน่อยสิ
เอาหมดแล้ว ถอยถอยจะสร้างบ้านเดี๋ยว
เอามาสิเอาไม้มาเราจะช่วยสร้าง
3แล้วเดี๋ยว4แล้ว5แล้ว6แล้ว7แล้ว
กวนตีน
8 แล้ว
สุดๆเลย
9แล้ว
Enderman เหี้ยอะไรวะมาอยู่นี่ ตอนนั้นก็เล่นแบบนี้เจอ Enderman
ใช่ เจอ Enderman น่าตื่นเต้นมาก
ตรงไหนวะ
ขุดไปก่อน ชอปเปอร์
Creeper มันเดินมาทางนี้ด้วยนะครับ เรางงมากเลยนะครับ
ไหนวะ
ไม่รู้นะครับมันไปอยู่ไหน
เราจะพูดให้หลอนทำไมเนี่ย
เมื่อกี้เราเห็นอยู่แวบๆนะครับอยู่หลังต้นไม้ตัวหนึ่ง แล้วมันวิ่งตามตัวที่อะไรไปไม่รู้ Enderman มองมาเอาหนีแล้วนะฮะ
มันกำลังจะจู่โจมศัตรูครับ
อุ้ยขอหลบก่อนนะ
เฮ้ยไม้หมด
ฮะ
ไม้หมดแล้ว
เอาไปสิเราจะซ่อนตัว ซ่อนตัว
ไปสักสอง
ซ่อนตัว ซ่อนตัวจากพวกมัน
อ๋อ
เราจะซ่อนตัว
อ้าวพี่ต่อละ
ทำทางขึ้นด้วย ทำทางขึ้นด้วย
สร้างตรงนี้
สร้างตรงนี้เองสักนิดหน่อยนะ
พี่ใช้ไฟให้ ไปแล้ว
เฮ้ยสองตัว เชื่อรู้
สร้างต่อ
สวยแล้วกู
ต่อโอ้ my god ใกล้แล้วอ่ะใกล้เสร็จแล้ว เฮ้ย ไปทำอะไรอ่ะ เกลใช่ไหม
ใช่แล้ว
มาบ้านของเรา
เฮ้ย ไอ้เชี่ยอะไรจริงวะ
สเกล
creeper
สเกล
เราเจอ creeper เราไม่เกี่ยว เราไม่ได้ไปหามัน
โอ้เดี๋ยวสเกลก็ตายแล้ววะ
creeper creeper
กลับขึ้น
เร็ว creeper เราเจอ creeper
โอ้ย
สวยแล้วนะครับตอนนี้เราไม่มีอะไร
เอ้ยทำไมสเกลมันไม่เล็งเราเลย โอ้ยเราสบาย
เจอ creeper อยู่หน้าบ้านนะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไอ creeper อย่าทำฉันนะ อย่าตามมาไอ creeper บ้า
creeper
เอ้ยมันมาแล้ว ไม่ทันละ ไม่ทันละ ไม่ทันแล้ว
บ้านที่สวยงามของเรา
ไอ้นี่มาจากไหนนะ
เยี่ยม
ดีนะมันไม่ระเบิดบ้านมันระเบิดตรงพื้น
มันไม่ได้ระเบิดบ้านถ้าระเบิดบ้านหา นั้นสร้างใหม่เลย
สวยอะ
สวยแบบสวยซ้ำสวยซ้อนอ่ะ แบบไอ้ตรงเนี้ยเอาเป็นที่หลบซ่อนไอ้พวกนั้นดีกว่า แบบไอ้ป้อมปราการอ่ะ
ตอนนี้สเกล
มีไอ้ skeleton อยู่ตรงนั้น
มันมาแล้วมันเข้ามาแล้วโอ้ยช็อก
อุ้ยหลบ
อย่าทำอะไรผมนะ ไอสัตว์
ไม่
ไอสัตว์มันไม่เล็งมึงมันเล็งแต่กู
พี่จะลงทำไม พี่เจอ skill
โอ้ยไอช็อปไอช็อป
มันยิง มึงก็
บอกกูเลย
กูกล้ามึงเป็นกู มึงเป็นกูหรือมึงเป็นกู
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์อ้าวตาย
มึงตาย
โหยซอมบี้ โชคร้ายจัง สเกลก็เยอะจัง เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บของเลย ไปเอาแป๊บ โหกระตุก
ซอมบี้เอ้ย
เอ้ยสเกลว่ะเดี๋ยวมาของ
พี่เซฟ เอา ของพี่เอา
โอ้โหไม้หายไปไหนหมด
ไม่รู้อยู่ข้างนอกนู่น
มันไม่มีมันไม่กระเด็นออกไป
นู่นไง
กระเด็นไปซะเยอะเลย โห ตอนนี้ ก็
พี่เซฟเอานี้ไป โอ
มีขอ้งเยอะ
ลูกธนูเต็มบ้านเลยอะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวาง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  วาง วาง
จะวางทำไม พี่เซฟเอาอันนี้ไปของพี่ใช่ไหมมันระเบิดมันจะอ่ะ นู่นนะ
ไม่เอา
ทำไม
ก็แค่ กระบองเพชร
อีเป็นที่หลบซ่อนเร็วๆ มาซ่อนเร็วแล้ว
ซ่อนทำไม มันจะเช้าแล้วนะ อย่าทำ
ตัวอะไรมันอยู่นะ
บ้านแสนสุข สุขที่สุดเลยก็ว่าได้
พี่เซฟหลังบ้านของเรามี ต้น creeper creeper มันเล็งมาทางนี้ด้วยนะฮะ มันอยู่ตรงนู้นนะครับ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไหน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 
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว มันเห็นอยู่นู้นอ่ะอยู่
โหตรงนู้น
My God My God อุ้ย
มันจะไปเห็นบ้าอะไร มันก็ยืนเฉยของมัน
โอ้โห แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
มีแต่ ฮะ ไอ้ช็อป เอ้าเฮ้ยไม่บอกกันเลย
อะไร อะไรอะไรมาช่วยมาช่วยเรามาช่วยเรามาช่วยเราอี
9494
ซอมบี้มึงตายเถอะนะขอร้องแหละ ซอมบี้ตายนะ ตายนะพี่พ่อ ซอมบี้ขอให้แกตายแกออกไปจากโลกนี้ skeleton ตายแล้วเย้ 24 24 25
Skeleton ตายดีใจใหญ่
25แล้วเราก็จะไปเก็บของมันกัน เหลืออย่างเดียวเราหามัน ไอ skeleton ไอ skeleton
โอ้ทำบ้านทำบ้านทำบ้านเร็ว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 เดือนจีเดือนจี
เราก็จะ
ทำโต๊ะครับ
เราต้องเสี่ยงตายเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ เราไปเอาของวิ่งเร็ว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 เร็ววิ่งเร็วเร็วมันตามมาไหมมันตามมาไหมดูทางให้หน่อย
ออกประตูเรียบร้อย
เกือบไม่รอดนะฮะ เกือบไม่รอดเลยเมื่อกี้
ขุดดินต่อ ขุดไปเรื่อยทำพื้น
ไอเซฟปิดมอนยัง
ฮะ
ปิดมอนยัง
ปิดทำไมมัน
เดี๋ยวเราจะออกไปตัดไม้ไงเร็ว เร็ว creeper ไหมเนี่ย creeper เจ๋ออย่ามองมาทางนี้ สวยแล้วนะฮะมันหันหน้ามาทางนี้ นานตัวแล้ว ตัวแล้ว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 
เราวางทำไมวะพูดแล้วก็วาง
พี่เซฟ พี่เซฟตรงนู้นตรงนู้นมัน Enderman
ไม่วะ
ตรงนู้นมันคือ Enderman
โอ้มันไม่เห็นเราหรอกไกลจะตาย
นู่นไงมันอยู่นู่นเดี๋ยวเราจะไปล่อ สองตัวเลย พี่ต้องอูพี่ต้องอูอย่าเพิ่งเข้าหมุน พี่ต้องอูอย่าเพิ่งเข้าหมุน Enderman สองตัวอยู่หน้าบ้าน
เขาเปิด
Enderman สองตัวมาดู
เอาช็อปมาอี
แม่ตี
ตีพี่ทำไมไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยน้อง
ขอโทษเลือดมันเหลืออีก3 ขีด
เอามาตีพี่ทำไม
ไม่ได้ตี มันเหลืออีก2 ขีดแล้วเนี่ย
โอ้ ไม่รู้เรื่อง
Enderman
ไม้ เอ้าไม้หาย เอาเลยไงมันหายไปไหนวะ
ไปฟ้องกันนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ช็อปเห็นไม้พี่บ้างไหม
ไม่เห็นเลยสักเมตรเดียว
ตอนนั้น
เฮ้ยตีทำไม
ยังคาบอยู่เลยนะ มันหายไปไหนวะ
เดี๋ยวข้าหมู
เฮ้ย Enderman เอาเชือก ไอ้
เฮ้ยซอมบี้
Enderman
creeper creeper เจอมาอยู่หน้าบ้านได้อย่างไร
สวัสดีพี่ ว่าไงไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ยเราโอ้ พี่อย่าพี่ฉลอง จุดพลุหน่อยพี่จุดพลุ จุดพลุสิพี่
ไอ้เรื่อง creeper น่าดูว่าแล้ว
โอ้พี่จุดพลุเลยสุดยอดมาก
โคตรหาเลยอะ
พลุพี่สุดยอดมากเลย
ยังเรียกพี่อีกเลย ตรงนี้เราเจอหมูเรากำลังจะฆ่าหมูมัน
พี่เอ็นนี่พี่เอ็น
เข้ามา
พี่เอ็นอย่ามานะพี่เอ็นสองสองคนเลยนะพี่เอ็น
โอ้ย พี่ Enderman
โอ้โห เดี๋ยวทำป้อม รั้วบ้านเรารั้วบ้านรั้วบ้าน
Creeper พี่เปอร์มาทำไมอะพี่เปอร์
ไงอะ
นู่นไงอยู่นู่น
ก็แค่พี่เปอร์จัดการเนี่ย
สองตัวเลย พี่เปอร์มาทำไมหรือ อยากรู้เหตุผลน่ะ
ไปตัดไม้กันไป ตัดไม้ตัดไม้
ตัดไม้ตัดไม้ เราจะไปหาเสบียงนะ พี่ตัดไม้นะเราจะไปหาเสบียง
ไปหาของกินมาไปเยอะๆเลย
แต่เราจะกินก่อนนะอ้าว เชื่อเสบียง My God แกะแกะแกะขาวแกะขาวเอาไปค้าเป็นที่นอน ฆ่าก่อน
ฆ่าซะทุกอย่างเลยนะ
เอาประมาณ 6 อัน เอาไหมเอาไหม
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
เอาประมาณ6 อันนะแกะขาวอะ
โอ้ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นอะ หมูน้อย
ช่วย
มีตัวอะไรอยู่ข้างบนอะ ซอมบี้ เฮ้ยมินิซอมบี้
ฮะ
มินิซอมบี้
ไหน
เฮ้ย ไม่ตายด้วยตอนกลางวัน สุดยอด
มินิซอมบี้ไงเป็นแบบไหนอะ
อย่าไปหามันนะอย่าไปหามันมันอันตรายวิ่งเร็วด้วย เจอมินิซอมบี้
ไหนเหรอ ที่ไหนอะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไหนวะ
อะไร เออเดี๋ยวไปฆ่า
ชื่อมินิซอมบี้มินิซอมบี้มินิซอมบี้อย่ามาทางนี้นะมินิซอมบี้
เอ้ยเจ้า ไอ้แกะ
เชื่อฮะ
เจอแกะสองตัวด้วย ขอบใจ
มินิซอมบี้มาเอานะพี่นะ
ตกหลุมรัก มันไม่มีหรอกช็อป
น่ามันวิ่งอยู่นู่นน่ะมาเอาเลย
มันอยู่ตรงนู้นมันไม่ได้อยู่ตรงเรา
มันกำลังเล็งไป
ฆ่าวัวแป๊บฆ่าวัวแป๊บ
อย่าลืมลอยมาทางนี้นะ My God My God
วัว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 
My God My God My God My God
ฆ่าหมูฆ่าหมู เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วฆ่าหมูฆ่าหมูฆ่าหมูเออตาย ฆ่าหมูฆ่าหมูฆ่าหมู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  อ้อยกระตุก หมูหมูหมูฆ่าหมู
ไปบีดก